เมื่อก่อนไม่รู้ค่ะว่าสี oilpastel อะคืออะไร คิดว่ามันคือสีเทียนค่ะทุกคน เอ้ย พอได้รู้จักเขานะหลงรักเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยใช้เขาในลักษณะที่เป็นการ blend สีแล้วใช้น้ำมันค่ะ ในการระบายต่อ เฮ้ย พอมาลงในสีสมุดภาพ mandala นะคะ มันได้อารมณ์แบบ มันหนืดก็จริงนะ แต่มันสามารถเป็นผสมและใช้น้ำมัน blend ให้มันเข้ากันได้อีก มันเป็นความตื่นเต้น มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราได้สร้างมันขึ้นมาค่ะ อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันหนืด แล้วมันก็อาจจะเป็นขุยหลุดๆ แต่สำหรับครูผึ้งชอบมากเลย ชอบในการ blend ผสมของสีได้หลายๆสี แล้วพอมันมาใช้น้ำมันลูบไปลูบมา เฮ้ย มันออกมาอีกสีหนึ่ง มันให้อารมณ์ที่แตกต่างและตื่นเต้น เฝ้ารอว่า เฮ้ย ภาพมันจะออกมาแบบไหนค่ะ โดยเฉพาะกับสมุดภาพ mandala เฮ้ย มันสวยมากเลย เวลามันได้แบบสีอ่อน สีแบบเหลือบ สีอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันได้อีกอารมณ์ความรู้สึกหนึ่ง ครูผึ้งอยากแนะนำนะ ถ้าใครอยากได้ความแปลกใหม่นะคะ ลอง ลอง ลองใช้สี oilpastel ดูค่ะ คุณจะรู้สึกอีกอารมณ์หนึ่งเลย